สองวันหนึ่งคืนกับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชมาแลกันค่ะว่าบันทึกของนุ้ยวันนี้เราอีไปเที่ยวที่ไหนกันมั่งวันแรกนุ้ยก็มาถึงเอาวันเย็นแล้วมาเที่ยวที่สะพานโค้งร้อยปีชะอวดกันก่อนค่ะเพราะว่าตรงนี้เขาก็มีลาดนัดกันวันเย็นๆพอเริ่มหัวค่ำๆริมคลองตรงนี้ก็มีหลายร้านให้ได้นั่งกันค่ะหัวได้หมูกระทะสักชุดให้มันเอ็มเอ็มน้ำชาตะคิดตะกุยแล้วก็ไปนอนหัวชาวันเศร้ามาขับรถเล่นให้ได้กินเอ้ามาพบลาดและก็มาพบติมซำกันค่ะจัดสกิดลาวพอวันเที่ยงก็เครถเวียนห้าร้านข้าวเห็นข้าวหมูมาแต่ไกลต้องจอดแล้วแหละพันนี้ข้าวมาถึงหัวคนกะลุยเม็ดโมเราก็รังกันปักเดียวหัวยิงเห็นพันนี้ยิงเหนื่อยเข้าไปเย้ยร้านข้าวข้าวหมูก็จริงแต่ว่าเขาไม่ใช่มีแค่ข้าวหมูนะตอมลงตอมเลงอะไรเขาก็ยังเพื่อว่าใครมาเที่ยวชะอวดห้องกินร้อยๆยังมีกะลุยเลยเตนเนอร์ชะอวดเดียวมากันลาวเอาเล่ตาต้นเล่เมนูอบล่างได้ไหมไว้เวลาต้นมาเที่ยวไว้จังไงได้ดีแต่ว่าตอนนี้นุยไม่ไหวแล้วก็กินก่อนนะถ้าใครมาเที่ยวว่างนี่บายเลวตั้ง จี พี เอส มานี่ว่าขาหมูน้องโอชะอวดแล้วที่เห็นน้ำตกหน้าคลิปเลยก็เดียวนะคะก็จะเป็นน้ำตกน่านสวรรค์อยู่ที่ชะอวดเหมือนกันและก็อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำไส้เล็กวันนุยไปเขามีมังคุดให้กินคุยกันรอบหน้านึกนุกนุกหน้าหนังรถไฟไปเที่ยวนะแนะนำร้านอาหารแนะนำที่พักกันได้นะคลิปยาวอยู่นะนี่ใครเล่จบมั่งอะขอบคุณนะคะ